ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า เสียงจากห้อง สี่ศูนย์สี่ ทุกโรงแรมมักมีห้องหนึ่งที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ห้องที่ไม่มีใครจอง แต่กลับได้ยินเสียงคนอยู่ และคืนนี้ ฉันต้องไปอยู่ในห้องนั้น การนักข่าวสายลึกลับ ถูกส่งไปทำข่าวเกี่ยวกับโรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง โรงแรมที่เคยปิดกิจการ เพราะมีเหตุฆ่าตัวตายเมื่อสิบปีก่อน แต่ช่วงหลังมีคนได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังในห้อง สี่ศูนย์สี่ ทั้งที่เบอร์ห้องนั้นถูกตัดสายไปนานแล้ว โรงแรมตั้งอยู่บนถนนสายเปลี่ยว มีไฟถนนเพียงไม่กี่ดวงส่องลงมาในความมืด การได้รับกุญแจจากพนักงานต้อนรับวัยชรา ผู้หญิงคนนั้นยื่นกุญแจพร้อมพูดเสียงสั่น อย่ารับโทรศัพท์ไม่ว่ามันจะดังตอนไหนก็ตาม การหัวเราะคิดว่ามันคือมุกหลอกผีของคนเฒ่า เขาขึ้นไปที่ชั้นสี่ โถงทางเดินมืดและเย็นอย่างประหลาด หมายเลขห้อง สี่ศูนย์สี่ ดูสะอาดเกินจริง เหมือนเพิ่งถูกทำความสะอาดไม่นาน ทั้งที่ไม่มีใครเข้าพัก การเปิดทีวี เปิดไฟ พยายามไม่คิดอะไรมาก แต่ขณะกำลังจดบันทึกเสียง โทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้น กริ๊ง เสียงนั้นยาวและหนาวเยือก เขามองมันนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะยกหูขึ้น ไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆจากปลายสาย แล้วเสียงผู้หญิงพูดช้าๆว่า คุณอยู่ในห้องของฉัน เขาวางสายทันที ใจเต้นแรง พยายามจะคิดว่ามันคือการแกล้ง แต่โทรศัพท์กลับดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่รับสาย แต่โทรศัพท์ยังดังไม่หยุด จนสุดท้ายเขาดึงปลั๊กสายโทรศัพท์ออก เสียงเงียบลง แต่ไฟในห้องกระพริบ และในเงาสะท้อนจากกระจกทีวี เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ผมยาวปิดหน้า เสื้อคลุมขาวเปื้อนน้ำ มือเธอถือโทรศัพท์ห้องนั้นไว้แน่น เสียงพูดแผ่วจากข้างหูของเขา อย่าวางสายอีก เขาหันขวับ ไม่มีใคร โทรศัพท์ในมือกลับเสียบปลั๊กคืนเหมือนเดิม ทั้งที่เมื่อครู่เขาดึงมันออกกับมือ เขาคว้ากล้องวิ่งออกจากห้อง แต่พอเปิดประตูออก โถงทางเดินว่างเปล่าและยาวไม่สิ้นสุด ไฟบนเพดานเปิดทีละดวงไล่ตามทางที่เขาวิ่ง เสียงโทรศัพท์ดังตามมา ดังจากทุกห้อง กริ๊ง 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 จนกระทั่งเสียงทั้งหมดรวมเป็นเสียงเดียว ดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อของเขาเอง เขาหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาดู บนหน้าจอปรากฏหมายเลขโทรเข้า สี่ศูนย์สี่ วันรุ่งขึ้นมีคนพบเครื่องบันทึกเสียงของการในห้อง สี่ศูนย์สี่ บนโต๊ะมีเทปเสียงยาว สิบห้า นาที ตอนจบของเสียงนั้นมีผู้หญิงพูดเพียงว่า อย่าเข้าห้องนี้อีก เพราะฉันยังอยู่ที่นี่เสมอ บางสายโทรศัพท์ไม่ได้มาจากคนเป็น และบางเสียงที่เรารับฟัง อาจไม่ใช่แค่เสียงจากปลายสาย แต่เป็นเสียงจากอีกฝั่งของชีวิต ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ